สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูน้ำพริกเผากุ้งแห้งครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูน้ำพริกโบราณครับ ทำตามได้ไม่ยากเลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นกุ้งแห้งเล็กนะครับ ผมใช้ที่ ห้าสิบ กรัม ตามด้วยกระเทียมหอมแดง พริกแห้ง กะปิ แล้วก็ มะขามเปียกนะครับเดี๋ยวรายละเอียดแล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างนะครับ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันได้เลย อันดับแรกนะครับ ผมจะนำกุ้งไปล้างก่อนนะครับ ล้างให้ล้างสัก สองสาม น้ำเลยนะครับเพื่อนๆ ล้างเสร็จนะครับ ก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาคั่วนะครับ ใช้ระดับไฟอ่อนนะครับ คั่วให้กุ้งมันแห้งหอมเลยนะครับ ทำไมต้องล้างก่อนนะครับหนึ่งคือความสะอาด สองนะครับ ก็ระดับความเค็มของกุ้งมันก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับเพื่อนๆ เรานำไปล้างออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ความเค็มของกุ้งมัน drop ลง แล้วก็ให้ความสะอาดด้วย จากนั้นเราก็มาคั่วให้มันแห้งใหม่ได้ครับ คั่วจนแห้งหอมดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนครับ จากนั้นนะครับเราก็ตามด้วยกระเทียมหอมแดงที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ กระเทียมวันนี้ผมใช้อยู่ที่ สิบห้า กลีบนะครับ เป็นกระเทียมจีน แล้วก็หอมแดง สิบห้า ลูกเป็นหอมแดงลูกเล็กนะครับ ไม่ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ แล้วก็คั่วจนมันสุกหอมดีเลยนะครับ คั่วได้ระดับนี้แล้วนะครับ ก็ใส่เป็นพริกแห้งลงไปนะครับ ก็พริกแห้งใช้อยู่ที่ เอ่อ สิบ สิบห้าถึงยี่สิบ เม็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับที่เผ็ดกำลังดีนะครับ ไม่เผ็ดจนเกินไป อ่า ก็นำลงไปคั่วได้เลย ใช้เป็นระดับไฟอ่อนเหมือนกันครับ ก็คั่วจนพริกเนี่ย อ่า เริ่มกรอบแล้วก็พอได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ เทใส่ลงไปในครกเลยนะครับ แล้วก็ตำนะฮะ ตำให้ละเอียดครับ ก็ตำในช่วงมันร้อนๆเนี่ยก็จะละเอียดไวนะครับเพื่อนๆ ตำไปจนทุกอย่างละเอียดได้ที่ดีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นกะปิแล้วก็มะขามนะครับ ลงไปตำต่อ อ่ะ เมื่อกี้ผมใช้เป็นครก อ่า ครกดินนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นครกหินนะครับ ลืมไปว่าตำน้ำพริกต้องใช้ครกหินนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยน อ่า ใน ในขั้นตอนการตำนะครับ ก็ตำจนละเอียดดีเลยนะครับ แล้วก็ใส่เป็น มะขามเปียก แล้วก็ กะปิลงไปนะครับ ก็ใส่อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆนะครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างนะครับ สามารถทำตามได้เลยง่ายๆครับเพื่อนๆ อ่า ในส่วนของกุ้งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้กุ้งตัวใหญ่นะครับ ก็แนะนำเอามาคั่วนะครับ ล้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็คั่วจนแห้ง แล้วก็เอากุ้งไปตำให้มันละเอียดก่อนก็ได้ครับ แต่วันนี้ผมใช้เป็นกุ้งเล็กนะครับ ก็จะได้ ก็เลยไม่ต้องตำให้มัน อ่า ละเอียดนะครับ ตำจนกะปิกับมะขามเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ใส่เป็นกุ้งแห้งลงไป นะครับ นี่เลยกลิ่นหอมมากครับเพื่อนๆ ตำจนกุ้งเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปปรุงรสชาติกันครับ ตักนะครับ ตักออกใส่ถ้วยนะครับเพื่อนๆ นี่เลย ตำจนเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะตักออกไปใส่ถ้วย เพื่อที่จะไปปรุงรสชาตินะครับ การปรุงรสชาติของเราในวันนี้นะครับ ผมก็จะใส่น้ำปลาร้าขวดนะครับ ใส่ลงไปที่ สาม ช้อนโต๊ะ ใครไม่ทานปลาร้านะครับ ก็ใส่เป็นน้ำปลาก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปหนึ่งลูกนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ปรุงไปชิมไป เอาตามรสชาติที่เราต้องการก็ได้นะครับ ใส่ไปอย่างละสมมติปลาร้านะครับ ก็ใส่ไปสองช้อนโต๊ะก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ สักประมาณครึ่งลูก แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันลองชิมดูก่อนนะครับถ้าเกิดต้องการความความเค็มความนัวอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็ใส่ตามสูตรของผมได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปจัดเสิร์ฟกันนะครับ แล้วก็ทานคู่กับผักต่างๆนะครับ เมนูที่จะทานกับน้ำพริกเผานะครับ ก็จะมีไข่ต้มไข่เจียวนะครับ หรือว่าหมูทอดกระเทียมอะไรต่างๆนะครับอ่ะเอาพริกเผาเนี่ยคลุกข้าวทานคู่กับไข่ต้มไข่เจียวไข่ดาวหมูทอดอะไรเนี่ยเข้ากันมากๆครับเพื่อนๆ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูน้ำพริกเผากุ้งแห้งโบราณนะครับทำตามได้ไม่ยากเลยครับ เพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ